ตรงนี้จะเป็นหน้าหาดของศลิษานะคะ มีป้ายแดงฟ้าแบบนี้ก็ศลิษารีสอร์ทนะจ๊ะศลิษารีสอร์ทจะตั้งอยู่หน้าหาดฝั่งซันไรส์ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านเกาะอดังนะคะ หาดฝั่งนี้จะสวยมากอยู่หน้าเกาะกระแบบนี้เลยนะจ๊ะ ที่นี่ยังมีบริการให้เช่าคายักด้วยนะคะ สอบถามราคาแล้วก็ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงได้ที่หน้า front ได้เลยนะคะ ในส่วนของบริเวณนี้จะเป็นบริเวณของ standard นะคะ ซึ่งศลิษาส่วนใหญ่บรรยากาศรอบๆ ก็ค่อนข้างที่จะสงบเลย ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็แนะนำที่นี่นะคะ ส่วนมากจะเต็มไปด้วยป่าสนแบบนี้ ค่อนข้างที่จะสงบร่มรื่นนะคะ ฝั่งนี้แนวยาวทั้งหมดจะเป็นแนว standard นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ Sea Beach นะคะ ห้อง Sea Beach นะคะ นี่สไตล์เดียวกัน ส่วนมากที่นี่จะเป็นสไตล์บังกะโลนะคะ เงียบๆสงบสงบนะคะ แบบนี้เลย ที่ศลิษาเขาจะไม่มีบริการรถไปรับนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าพักที่นี่เนี่ย เขาจะมีบริการก็คือว่าเมื่อลูกค้าถึงที่หาดแล้วนะคะให้ลูกค้าเดินทางมายังรีสอร์ทเอง ลูกค้าจะใช้บริการรถแท็กซี่หลีเป๊ะก็ได้นะคะ จากนั้นเมื่อมาถึงรีสอร์ทศลิษาจะเป็นคนชำระเงินในส่วนของค่ารถแท็กซี่หลีเป๊ะให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นคนออกเอง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องของ Sea View นะคะ Sea View Room ที่หนูบอกว่าน่ารักมากสไตล์มินิมอลน่ารักมากมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนี้ Sea View Room สไตล์มินิมอลน่ารักมากนะคะ ห้องนี้จะอยู่หน้าหาดเลยนะคะ อยู่ติดกับห้อง Deluxe Sea View นะคะนี่ด้านหน้าจะเป็นหาดแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาหารของรีสอร์ทนะคะ หาดฝั่งนี้น้ำค่อนข้างที่จะสวยมากนะคะ ยิ่งเวลาตอนเช้าๆ โอ้โห สีมันจะเป็นสีฟ้าสดใสเลยนะคะ ถ้าชอบพักที่นี่ ชอบพักที่ศลิษาชอบบรรยากาศแบบสงบร่มรื่นแบบนี้ก็ อย่าลืมนะคะ เช็ค ห้องพักก่อนจองทุกครั้งนะคะ แล้วก็ at sign เที่ยวสนุกทัวร์เพื่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆกับศลิษารีสอร์ทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้การรีวิวศลิษาก็ขอจบเป็นแค่นี้นะคะ วันหลัง EP หน้านะคะ เราไปรีวิวที่รีสอร์ทอื่นรีสอร์ทไหนกันอีก ติดตามได้ที่ทริปหน้าไปแน่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ